สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะมาค่ะแม้กระทั่งวันอาทิตย์ก็ต้องอัปเดตข่าวก่อนนะคะพวกเราก็เป็นฝ่ายที่อยู่ด้านนอกเนาะมองห่างๆอย่างห่วงๆนะคะก็ตอนนี้เป็นการงัดกันอยู่ในสังคมของเกาหลีใต้นะคะระหว่างอำนาจของเงินนะคะแล้วก็ศีลธรรมค่ะสำหรับสาระสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับข่าวกรณีของคิมซูฮยอนกับคิมแซรนก็คือว่าดาราสาวคิมแซรนนั้นจบชีวิตตนเองลงในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดนะคะของคิมซูฮยอนค่ะหลังจากพยายามติดต่อกับค่ายโกแมเดลิสแล้วก็คิมซูฮยอนนะคะเรื่องของจดหมายแจ้งกำหนดการชำระนะคะหนี้ชำระเงินเจ็ดร้อยล้านวอนนะคะแล้วก็ตำรวจนะคะรับดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีนะคะซึ่งเกิดขึ้นในกรณีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางด้านของครอบครัวของคิมแซรนนั้นนะคะก็ฟ้องคดีอาญากับยูทูบเบอร์อีจินโฮนะคะเพราะว่าช่องนี้มันเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จสร้างความเสียหายให้กับคิมแซรนแล้วก็ทำให้คิมแซรนเครียดมากนะคะอยู่ในภาวะกดดันจนทำให้แบบโรคซึมเศร้าแบบเออแบบเกิดขึ้นน่ะกับน้องเขานะคะแล้วก็ทางด้านโกเมเดลิสนั้นนะคะฟ้องไปสองคดีกับยูทูบเบอร์ค่ะนั่นก็คือหนึ่งนะคะคดีที่ปล่อยภาพของคิมซูฮยอนล้างจานนะคะหันหลังนะแค่แค่หันหลังนะคะฟ้องแล้วนะคะเขาบอกว่าทำให้เกิดความอับอายค่ะคดีนี้นะคะครอบครัวของคิมแซรนนะคะก็โดนด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อีกคดีหนึ่งนะคะฟ้องแน่นๆเดี่ยวๆไปที่ช่อง YouTube กาเซยอนนะคะข้อหาข่มขู่คุกคามนั่นเองค่ะเอาละค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีครอบครัวคิมแซรนนะคะตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยภาพแล้วก็คลิปเพิ่มนะคะเพราะว่าเกรงความเสียหายจะเกิดขึ้นนะคะกับชื่อเสียงของคิมแซรนนั่นเองทางครอบครัวยังคงยืนยันนะคะขอคำขอโทษจากคิมซูฮยอนอย่างจริงใจค่ะแล้วก็ฝ่ายครอบครัวของคิมแซรนนะคะอันนี้มันไม่สามารถที่จะลืมไปได้นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานั้นนะคะก็คือมีงานแถลงข่าวซึ่งทั้งสำนักข่าวแล้วก็สื่ออิสระในเกาหลีใต้นะคะกว่าร้อยคนนะคะเต็มห้องประชุมกันทีเดียวก็เข้ามานะคะแล้วก็มีการได้แสดงหลักฐานในโทรศัพท์มือถือนะคะซึ่งข้อมูลในนั้นได้รับการรับรองจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลแล้วนะคะของเกาหลีใต้พร้อมกับจดหมายลายมือของดาราสาวผู้ล่วงลับคิมแซรนค่ะเพื่อยืนยันว่าคิมซูฮยอนนั้นคบกับคิมแซรนในขณะที่คิมแซรนยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะซึ่งก็แน่นอนว่าสื่อเกาหลีใต้มากันเต็มห้องแถลงข่าวเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่สื่อเกาหลีใต้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากก็คือคำพูดของช่อง YouTube นะคะผู้ดำเนินรายการจากกาเซยอนที่พูดเรื่องคดีที่มันน่าจะใหญ่กว่าคดี เอ็น ที เอช Room นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยหลักฐานใดๆเพราะว่า ทางด้านของทนายความของฝ่ายครอบครัวรวมทั้งฝ่ายครอบครัวด้วยนะคะเกรงว่าจะก่อความเสียหายให้แก่ดาราสาวผู้ร่วงรับนะคะแต่ว่าพวกเขาพร้อมจะใช้ในศาลนะคะหากมีการฟ้องร้องค่ะและนะคะฝ่ายครอบครัวกำลังพิจารณาว่าจะฟ้องร้องคิมซูฮยอนหรือไม่นะคะส่วนชื่อของคดีที่จะฟ้องนั้นเดี๋ยวจริงๆหวานเจอแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปแปลให้จบบทก่อนนะคะคือต้องไปแปลให้จบทั้งเนื้อความข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะเรามาเก็บตกกันนะคะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะก็ในไลฟ์ของ YouTube กาเซยอนค่ะก็ได้ตั้งชื่อรายงานของตนว่าเป็นหลักฐานนะคะของความสัมพันธ์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะโดยอ้างอิงจากรายงานของ Dispatch นะคะเกี่ยวกับคิมซูฮยอนแล้วก็ข้อความเอคาเกาทอล์กนะคะที่เผยแพร่ออกไปนะคะทางกาเซยอนเขาก็ชี้ให้เห็นว่าเล็บนะคะเล็บของคิมแซรนนะคะที่เห็นในภาพในไอคาเกาทอล์กนะคะที่เผยแพร่เมื่อวันที่ผ่านมานะคะตรงกับเล็บในรูปถ่ายที่อัปโหลดโดยคิมแซรนนะคะผู้ร่วงรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี สองพันสิบแปด นะคะนอกจากนี้แล้วช่อง YouTube กาเซยอนค่ะยังได้ชี้ให้เห็นว่าทรงผมในรูปถ่ายที่ส่งผ่านจากในแอปพลิเคชัน KakaoTalk นั้นนะคะก็เหมือนกับทรงผมในรูปถ่ายที่ถ่ายเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนปี สองพันสิบแปด ค่ะจากข้อมูลนี้ก็เน้นย้ำเข้าไปอีกนะคะว่าก็โต้แย้งนะคะว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าคิมแซรนนั้นมีความสัมพันธ์ กับคิมซูฮยอนในขณะที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนั่นเองนะคะก็จริงๆแล้วสำหรับ <laughs> สำหรับฝ่ายคนดูอยู่ห่างๆอย่างพวกเราเนี่ยพวกเรารู้ว่าหลักฐานของทางครอบครัวเนี่ยเขาแน่นอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าทางฝ่ายชายเนี่ยนะคะเขาใช้กลยุทธ์ที่จะใช้โซเชียลมีเดียค่ะใช้ปากของเหล่าบรรดาแฟนคลับติ่งต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้จากการที่เป็นแฟนคลับอยู่ดีๆกลายเป็นเหยื่อกลายเป็นเบี้ยแล้วนะคะกลายเป็นเบี้ยให้โดนทางด้านของค่ายคิมซูฮยอนใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆพวกแฟนคลับติ่งต่อไปเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะเพื่อนๆอ่ะข่าวต่อมานะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมายาวมาเลยเรื่อยๆถึงยี่สิบเก้าค่ะกลุ่มแฟนคลับนะคะติ่งต่อไปของคิมซูฮยอนในเกาหลีใต้นะคะก็เรียกร้องให้ทางครอบครัวคิมแซรนแล้วก็ช่อง YouTube กาเซยอนนั้นหยุดเผยแพร่ข่าวเท็จสักทีแล้วเขาก็ประกาศว่าพวกเขานั้นจะยืนอยู่ข้างคิมซูฮยอนตลอดไปค่ะอันนี้น่าจะ น่าจะประกาศผิดฝ่ายป่ะจ๊ะหนูต้องไปประกาศเนาะให้ทางด้านของค่ายคิมซูฮยอนน่ะเริ่มหยุดสร้างแล้วก็หยุดเผยแพร่ข่าวเท็จได้แล้วนะคะเพราะว่าฝ่ายของครอบครัวคิมแซรอนเขามาพร้อมหลักฐานนะคะแล้วก็ถ้าเขาไม่แน่จริงเขาก็คงแบบไม่เชิญนักข่าวระดับแบบร้อยกว่าคนเข้ามาในงานแถลงข่าวนะคะแต่ว่าซูเปอร์สตาร์ของคุณนะคะคิมซูฮยอนซึ่งปกติก็อยู่หน้ากล้องตลอดเวลาตอนนี้นะคะอยู่ในถ้ำที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไปตามศิลปินของคุณออกมาดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะประกาศผิดแล้วล่ะเพื่อนๆอ่ะต่อมานะคะ โคเรโบ ดอท คอม ค่ะ ก็เครดิตจากเพจรีวิวด้วยเปื่อยนะคะแอดวานไปก๊อปมารวมไว้ที่นี่นั่นเองค่ะ ก็ช่อง YouTube กาเซยอนนะคะ ออกมาจับผิดนะคะ มีชื่อขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆซาอึนอู แล้วก็ผู้ จัดการนะคะ โดยโยงเข้าดราม่าเรื่องของคิมแซรนนะคะ ก็คือขอพูดถึงเรื่องที่ฉันนั้นเก็บเอาไว้ก่อนหน้านี้สักหน่อยฉันก็คือซาอึนอูอ่ะเพื่อนๆอ่ะเริ่มอีกที ขอพูดถึงเรื่องที่ฉันเก็บไว้ก่อนหน้านี้สักหน่อย และนี่ก็สำคัญมากนะ ซาอึนอู ฉันหวังว่าคุณนั้นจะรู้สึกละอายใจ ซาอึนอูเซ็นสัญญากับฟันฟันทาจิโอนะคะ กิมเซรนเคยเซ็นสัญญากับฟันทาจิโอเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยคิมแซรนและมุนบินก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซาอึนอูก็เช่นกันถึงแม้ว่าจะมีช่องว่างด้านอายุอยู่บ้าง หลังจากมุมบินจากไป คิมแซรนเขียนจดหมายถึงเขา แต่เมื่อคิมแซรนเสียชีวิตนั้นซาอึนอูกลับไม่มาที่งานศพของเธอ ทำไมเขาถึงไม่มาหรือ แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่แย่ที่สุดเลย ผู้จัดการของซาอึนอู อืม คงไม่ใช่ผู้จัดการของเขาจริงๆ แต่ผู้จัดการคนนี้ทำงานกับ Dispatch ผู้จัดการของซาอึนอูคือคนรับใช้ของ Dispatch ฉันก็หวังว่าซาอึนอูจะพูดออกมาบ้าง และผู้จัดการ ฉันรู้แล้วว่าใครคือคุณ คุณกำลังจะตกนรกนะ ผู้จัดการคนนี้ติดต่อกับครอบครัวของคิมแซรนในช่วงที่ข่าวเช้านั้นเริ่มแพร่สะพัด ผู้จัดการพยายามโน้มน้าว ให้ครอบครัวของคิมแซรนพบกับคิมซูฮยอนและก็หยุดพูดคุยกับฉันนะคะ แล้วก็จากนั้นเขายังเสนอนะคะที่จะจัดหาสื่อที่ดีให้กับครอบครัวคิมแซรน ถ่ายซิว่าเป็นสื่อไหนที่โทรหาครอบครัวทันทีหลังจากนั้น Dispatch ไง Dispatch ทำอะไรกับคิมแซรนล่ะอย่าลืม พวกเขาคือสื่อที่เผยแพร่ข่าวพิเศษเกี่ยวกับคิมแซรน พร้อมกับภาพของเธอที่บาร์โป๊กเกอร์จำได้กันจำได้ไหม แล้วคิดว่าภาพพวกนั้นใครถ่ายหรือ คงจะเป็นคนใกล้ชิดเธอใช่ไหมล่ะ มันก็คือผู้จัดการของซาอึนอูที่ทำให้ Dispatch เข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเลยนะคะ ซาอึนอูนั้นไม่ได้สนิทกับคิมซูฮยอนด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ใช่ผู้จัดการของซาอึนอู เป็นผู้จัดการจากฟันทาจิโอที่ได้มอบหมายนะคะ งานจากของผู้จัดการเป็นแบบสุ่ม นอกจากนี้ซาอึนอูยังถ่ายทำซีรีส์มามาก เขาอาจจะมาไม่ได้ เขาส่งดอกไม้มาแล้วทำไมต้องลากเขาเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย คอมเมนต์อื่นๆก็ประมาณเดียวกันนะคะ ดูเหมือนว่าซาอึนอูจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่เขาถูกทุบตีอย่างบ้าคลั่ง ฟันทาจิโอนั้นไม่ได้ให้ผู้จัดการดูงานของซาอึนอูเพียงคนเดียว ผู้จัดการของเขาหมุนเวียนแล้วก็ดูแลคนหลายคน ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่ชื่อของเขาจะถูกหยิบยกขึ้นมาในเรื่องนี้นะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะใช้ Google แปลนะเพื่อนๆ แต่ยังไงก็ตามขอบคุณเพจรีวิวเรื่อยเปื่อยนะคะ สรุปเนื้อหาใจความสำคัญก็คือมันมีตัวละครโผล่ขึ้นมาเพื่อนๆ เป็นตัวละครนอกแต่พวกเรามั่นใจได้เลยว่ามันรู้จักกับ กับค่ายของซูฮยอนนะคะมันออกมาประมาณว่าดึงดาราท่านอื่นเข้ามาอีกแล้วนะคะแล้วก็ให้คนพยายามจะไปจับผิดว่าทำไมนะซาอึนอูถึงไม่มางานศพนะคะของน้องคิมแซรนนะคะกำลังจะกำลังจะโยงแล้วเพื่อนๆนี่แหละมันเป็นแบบเรื่องราวที่วิธีการเก่าๆอ่ะหวานว่าที่ปรึกษาอาวุโสเนาะไอ้พวกกลยุทธ์ของโกเมเดลิสมันคงได้ผู้ช่วยมาจากแบบเออคนรุ่นเก่าๆอ่ะก็เลยใช้วิธีการเก่าๆเนาะก็พวกเราก็ไม่ได้เกิดเมื่อวานเนาะก็ทันหมดทุกวิธีการแล้วตอนนี้มันกำลังหานะคะคนที่มีชื่อเสียงเอาขึ้นมาปั่นเพื่อที่จะทำให้เรื่องของคิมซูฮยอนนั้นแบบโดนลืมๆไปไม่มีใครพูดถึงหรือไม่ก็พยายามจะ discredit ฝ่ายของครอบครัวของคิมแซรนนะคะเพราะว่า การ discredit ก็คือเอาคนนู้นคนนี้มายุ่งวุ่นวายไปหมดนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันสับสนไปหมดเลยคนก็งงงวยนะคะ <laughs> ปกติก็คนก็กำลังตามเรื่องนี้กันอย่างแน่นๆอยู่แล้วแล้วก็ถ้าไม่รวบรวมไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วก็ไม่จับหลักไว้ว่าสาระสำคัญของเรื่องมันคืออะไรเนี่ยบางคนก็ไปไกลนะคะออกทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกไปพร้อมกับไอ้นี่เลยจุดประสงค์ของของค่ายคิมซูฮยอนไปเลยนะคะมันเป็นวิธีการเก่าๆเนาะอ่ะต่อมาค่ะข่าวต่อมานะคะข่าวของวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะจากเพจข่าวสารบันเทิงจีนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแอดหวานไป ก๊อปมารวมไว้ที่นี่นะคะพี่ชายของคุณซอลี่นะคะศิลปินสาวซึ่งโอ้โหถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่แล้วไม่มีเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นกับเธอที่ต้องไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะเธอต้องเจริญก้าวหน้ามากๆแน่ๆเลยนะคะเธอน่ารักมากแล้วก็มีความสามารถมากเลยค่ะก็พี่ชายของคุณซอรี่อัปเดต Instagram แต่เช้าเลยค่ะกล่าวหาว่าทีมงานของคิมซูฮยอนนั้นติดต่อไปยังคุณแม่เลยนะคะ <laughs> ไปยังคุณแม่เลยค่ะเพื่อขอให้ช่วยบอกพี่ชายว่าให้หยุดออกมาพูดเรื่องคิมซูฮยอนกับภาพยนตร์เรื่องเรียวที่ถ่ายทำในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะเพื่อนๆเออเนี่ยมันใช้วิธีการนี้เนาะเที่ยวโทรไปเบื้องลงเบื้องหลังเอออ่ะโอเอ็ดหวานแทรกอีกแล้วอ่านต่อเอาใหม่เออ ข่าววันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะพี่ชายซอรี่นะคะอัปเดตนะคะ ไอ จี แต่เช้าเลยกล่าวหาว่าทีมงานของคิมซูฮยอนติดต่อไปยังแม่นะคะเพื่อขอให้ช่วยบอกพี่ชายว่าให้หยุดออกมาพูดเรื่องคิมซูฮยอนกับภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องเรียวในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงมานี้คุณคิดได้แค่ว่าจะโทรหาแม่เพื่อให้ฉันเงียบเท่านั้นหรือนั่นก็แค่ยอมรับว่าคุณเป็นคนขี้ขลาดเท่านั้นข้อความใน ไอ จี นะคะที่พี่ชายโพสต์ก็ต่อไปว่าทั้งนี้เรียวเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรท อาร์ ที่ลงทุนสร้างโดยบริษัทโกเมเดลิสของคิมซูฮยอนในหนังก็มีฉากเซ็กซีนระหว่างพระเอกนางเอกซึ่งพี่ชายของซอรี่ก็บอกว่าเธอถูกบังคับให้เล่นฉากนี้ด้วยตนเองทั้งๆที่คุยกันไว้แต่แรกแล้วว่าจะใช้นักแสดงแทนเหตุการณ์นี้ก็ทำให้สุขภาพจิตของซอรี่ย่ำแย่ลงจนต้องไปโรงพยาบาลรับการบำบัดทางจิตเวชจากนั้นเธอก็ออกมาพูดว่าไม่อยากเล่นหนังอีกแล้วอยากออกจากวงการบันเทิง ทั้งค่ายเหรียญทองนะคะ Gold Medalist ของคิมซูฮยอนยังมีความเกี่ยวพันกับนักแสดงหญิงนะคะที่เสียชีวิตไปแล้วถึงสามคนด้วยกันนั่นก็คือซอลลี่กูฮาลาแล้วก็ทางด้านคิมแซรนค่ะทั้งสามคนมีความเกี่ยวข้องนะคะกับบริษัทนี้อย่างที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้คือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะอืมสามคนเลยเหรอตอนแรกแอดวานเข้าใจว่าสองก็บอกแล้วว่าแอดวานก็ไม่ใช่ติ่งเกาหลีเนาะก็เพิ่งจะมาดูเรื่องนี้แหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกพวกเราก็ลุ้นเนาะศีลธรรมนะคะงัดกับเงินไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาอีกข่าวหนึ่งนะคะก็มาจากข่าวของเพจข่าวสารบันเทิงจีนนะคะก็คือผู้กำกับตัวจริงของภาพยนตร์เรียวนะคะออกมาแฉด้วยเอ๊ะข่าวนี้รู้สึกหวานสรุปให้เพื่อนๆฟังเมื่อวานด้วยนะคะแต่ว่าทางเพจข่าวสารบันเทิงจีนเขาลงได้ละเอียดเอาไว้เอาหวานอ่านให้ฟังแล้วกันผู้กำกับตัวจริงของภาพยนตร์เรียวออกมาแฉด้วยว่าถูกกดดันให้ลาออกเพราะกลุ่มทุนค่ายคิมซูฮยอนค่ะเกี่ยวกับกรณีการออกมาพูดของจีอองซบนะคะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องเรียวตัวจริงในปี สองพันสิบเจ็ด จากข้อมูลหลายแห่งสรุปได้ดังนี้ข้อพิพาทนะคะเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้กำกับแล้วก็กระบวนการเปลี่ยนแปลงผู้กำกับค่ะเดิมทีนั้นอีจองซบนั้นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องเรียวแต่ถูกแทนที่นะคะระหว่างการถ่ายทำในปี สองพันสิบหก แล้วก็ถูกแทนที่โดยอีซาลังซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของคิมซูฮยอนค่ะต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอีโนอึนทางการนะคะได้อ้างในขณะนั้นว่าอีจองซบถูกไล่ออกด้วยเหตุผลยักยอกเงินนะคะของการผลิตค่ะแต่อีจองซบปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วก็เน้นย้ำว่าเขาขอถอนตัวโดยสมัครใจเนื่องจากความแตกต่างในแนวคิดสร้างสรรค์เมื่อเร็วๆนี้เขาก็ตอบกลับผ่านโซเชียลมีเดียนะคะของเกาหลีใต้ว่าไม่มีความรับผิดชอบใดๆต่อคุณภาพสุดท้ายของภาพยนตร์และกล่าวว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีทีเดียวนะคะโอ้โหค่ะโดยในนะคะว่าความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ที่การแทรกแซงของนายทุนทวิตของเขาที่ว่าอย่าแก้แค้นคนที่ทำร้ายคุณอีกไม่นานเราจะได้เห็นร่างของเขาล่องลอยไปถูกตีความว่าเป็นการพาดพิงถึงทีมงานของคิมซูฮยอนชาวเน็ตยังตั้งคำถามถึงอิทธิพลของเงินทุนของครอบครัวคิมซูฮยอนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์โดยเชื่อว่าการเปลี่ยนผู้กำกับนั้นเปิดเผยปัญหาการผูกขาดอำนาจในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับซอลลี่ข้อกล่าวหาบางส่วนชี้ไปที่การกระทำที่เป็นข้อโต้แย้งต่อนักแสดงหญิงซอลลี่ชเวจินลีนะคะในระหว่างชเวจินลีคือชื่อจริงเลยนะคะในระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์มีรายงานว่าฉากเปลือยที่เดิมทีวางแผนให้ตัวแสดงแทนเป็นผู้แสดงนั้นถูกบังคับให้ซอลลี่แสดงด้วยตนเองทีมงานปฏิเสธที่จะใช้ตัวแสดงแทนที่เดินทางมาถึงแล้วโดยอ้างว่าตัวแสดงแทนไม่สบายซึ่งส่งผลให้ซอลลี่ได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงและเกิดความคิดที่อยากจะออกจากวงการครอบครัวของซอลลี่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มีความเกี่ยวข้อง กับการเสื่อมถอยของสุขภาพจิตของเธอ และเรียกร้องให้ทางคิมซูฮยอนตอบสนองต่อเรื่องนี้แนวโน้มความคิดเห็นสาธารณะล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า หัวข้อที่เกี่ยวข้องก็ถูกเผยแพร่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีน โดยมีบัญชีจำนวนมากเรียกร้องให้แบนไปซะนะคะ คิมซูฮยอน แล้วก็สนับสนุนเคสของแซลลี่ค่ะ ที่น่าสังเกตคือมีความสัมพันธ์ด้านเวลาระหว่างเวลาที่ผู้กำกับคนเดิมพูด และเหตุการณ์ของคิมแซรน ซึ่งเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ชาวเน็ตบางคนคาดเดาว่าการที่เขาเลือกที่จะออกมาพูดในช่วงนี้ อาจเกี่ยวข้องกับประเด็นโต้แย้งรอบใหม่ภายในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลี แล้วก็ทางเพจข่าวสารบันเทิงจีนก็ยังมีคำเตือนไว้นะคะ ข้อมูลข้างต้นนั้นเกี่ยวข้องกับการกล่าวหาที่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายละเอียดการถ่ายทำของซอลลี่นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันค่ะ เช่นผลลัพธ์หนึ่งกล่าวว่าในการสัมภาษณ์นั้นก็คือราบรื่นและไม่มีความผิดปกตินะคะ แนะนำให้ติดตามการตอบสนองอย่างเป็นทางการในภายหลังหรือการตรวจสอบโดยสื่อที่เชื่อถือได้ค่ะ แหม ในตอนที่ภาพยนตร์จะฉายนะคะ ดาราคนไหนเขาจะไม่ตอบว่าการถ่ายทำราบรื่นและไม่มีความผิดปกติล่ะ ซอรี่พูดมาแบบนี้มันก็ไม่แปลกหรอก โอ้ยตายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันมีความของมันเป็นภาพเนื้อเดียวกันไปหมดเลยนะคะ มันต่อแบบเขาเรียกว่าต่อจิ๊กซอว์เป็นรูปเดียวกันได้หมดเลยอะข่าวต่อมานะคะ โคริโบ ดอท คอม ค่ะ ลงข้อมูลของช่อง YouTube กาเซยอน ที่ได้โทรสัมภาษณ์นะคะ ป้านะคะ คนที่บอกว่าเป็นป้าของคิมแซรนค่ะ ใจความสำคัญก็คือ ครั้งหนึ่งคิมซูฮยอนนั้นเคยขอคิมแซรนแต่งงาน ก็โดยสัญญานะคะ กับคนในครอบครัวของคิมแซรนว่าจะแต่งงาน และครอบครัวของคิมแซรนในตอนนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าต่อมาก็ได้รู้ความจริงค่ะ ก็คือไม่เห็นด้วยเพราะว่าตอนนั้นน้องเขายังเรียนอยู่มัธยมอยู่นะคะ อ่ะ ดูรายละเอียดกัน ช่อง YouTube นะคะ ได้โทรหาป้าของคิมแซรนค่ะ ป้าของคิมแซรนนั้นโกรธมากแล้วก็พูดว่าเราอ่ะไม่อยากคุยเรื่องนี้เลย เราอ่ะไม่ได้แสดงหลักฐานให้คุณดูหรือนะคะ เราจะพูดอะไรได้อีก คุณ คุณหมายถึงคิมซูฮยอน ควรขอโทษแล้วก็ยอมรับมันซะในตอนนี้ เราต้องเปิดหลักฐานอีกมากมายแค่ไหนก่อนที่คุณคิมซูฮยอนจะยอมรับมันถ้าคุณคิมซูฮยอนเห็นคุณค่าของสิ่งมีค่าทั้งหลายที่เป็นของของคุณ คุณก็ควรจะรู้ไว้ว่าสิ่งที่เป็นของมีค่าสำหรับคนอื่นนั้นก็มีค่าเช่นเดียวกัน คุณทำให้ครอบครัวของคนอื่นต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ได้อย่างไรหรือ ป้ากล่าวต่อไปว่าคนดังอ่ะก็เข้าใจได้พวกดารานะคะ สามารถพบปะกันได้ผ่านงานได้ ตอนนั้นฉันก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ดาราคนดังๆเขาจะติดต่อกัน แต่แล้ววันหนึ่งฉันเห็นรูปถ่ายในชุดทหารของคิมซูฮยอนที่ส่งมาให้คิมแซรน เราก็คิดว่ามันแปลกมาก ฉันรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ครอบครัวนะก็คัดค้านอย่างหนักเลย คิมแซรนยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เลยในตอนนั้น ต่อมาเมื่อฉันไปที่บริษัทนั้นคิมซูฮยอนบอกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเองราวกับว่าเขานั้นจะเป็นคนรับผิดชอบให้เรียบร้อยทั้งสองคนยังคุยเรื่องการแต่งงานด้วยคิมซูฮยอนยังขอแต่งงานกับคิมแซรนอีกด้วยปิดท้ายด้วยยูทูบเบอร์นะคะกาเซยอนก็ยังบอกอีกว่ามีรูปถ่ายของพวกเขาจูบกันมากกว่าหนึ่งหรือสองรูปซึ่งเมื่อทุกคนเห็นย่อมมองออกว่าเป็นภาพของผู้เยาว์จูบกับชายหนุ่มซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเพศเอาละค่ะโอ้ยตายตายตายนะคะจริงๆแล้วข่าวนี้คือมันเป็นการกล่าวอ้างแต่ก็เชื่อได้นะเพื่อนๆคนเราอ่ะคบกันหกปีเนี่ยเพื่อนๆเอาชีวิตของตัวเองแล้วกันคบกับใครคนหนึ่งเนาะผู้หญิงคบผู้ชายผู้ชายคบผู้หญิงคบยาวกระทั่งหกปีเนี่ยพูดเรื่องการแต่งงานไหมเออ ก็พาให้พวกเราเชื่ออีกอ่ะอ้าวไปต่อนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะช่องทีวี เค บี เอส นะคะเพื่อนๆคงคุ้นเคยแหละ เค บี เอส มีละครซีรีส์เกาหลีดีๆให้พวกเราดูหลายเรื่องเลยนะคะร้องไห้กันสะอึกสะอื้นสุดๆค่ะช่องทีวี เค บี เอส นะคะในช่องข่าวก็พูดถึงกรณีของคิมซูฮยอนและคิมแซรนโดยเนื้อหาสรุปก็คือโจมตีฝ่ายครอบครัวคิมแซรนแล้วก็ช่อง YouTube กาเซยอนนะคะที่ทำให้ประชาชนนั้นวิพากษ์วิจารณ์จนสังคมเกาหลีใต้วุ่นวายค่ะมีผลกระทบนะคะกับเศรษฐกิจแล้วก็รายได้ของประเทศด้วยนะคะอ้าวเป็นอย่างนั้นไปนะคะ เค บี เอส ก็อย่างที่บอกเนาะไอ้สื่อในเกาหลีใต้มันก็เอ็นเอียงกระเทเล่เลยนะคะก็แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับกลุ่มนายทุนนะเกี่ยวข้องกับเงินมากมายนะคะก็นี่แหละก็ทำให้พวกเราเลยอยากจะรู้ไงว่าที่สุดแล้วเนี่ยเออระหว่างศีลธรรมเนาะง้างกับเงินอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ก็พวกเราก็คืออย่าไปเสียใจอะไรมากเพราะเกาหลีใต้สังคมเขาไม่เหมือนเราดังนั้นแล้วเนี่ยบางทีความยุติธรรมในเรื่องที่เกี่ยวกับสิทธิสตรีแล้วก็เด็กเนี่ยจะมาช้ากว่าสังคมไทยของพวกเรานะคะอืมสังคมไทยของพวกเรามีบางอย่างที่ดีมากๆแต่บางอย่างก็ก็ต้องปรับปรุงเช่นเดียวกันก็เหมือนกันก็เหมือนกับสังคมของเกาหลีใต้นะคะแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเท่านั้นเองเขามีบางเรื่องที่ดีมากนะคะคนของเขาก็แบบอืมคือคือเขาทำงานกันหนักนะเกาหลีใต้เนี่ยเอาจริงแต่เขาก็ <laughs> แต่ว่าในเรื่องของศีลธรรมมันก็เนาะมันเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมนะคะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกแต่ว่าคนที่หลงวัตถุมากๆก็จะไม่ค่อยคิดถึงคุณธรรมแล้วก็ศีลธรรมเท่าไหร่เป็นเรื่องธรรมดานะคะเอาละค่ะเพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดนะคะแล้วเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะว่าว่าจะมีตัวละครอะไรใหม่ๆแล้วก็มีเรื่องอะไรใหม่ๆออกมานะคะเพราะว่าทางนี้ทางค่ายของคิมซูฮยอนเองอ่ะพยายามจะ landing สวยๆแต่ไม่รู้จะ land ไปไหนเนาะเออไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> พวกเราก็รอดูแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพสำคัญมากค่ะ ต้องอยู่นะคะ ต้องแข็งแรง เราจะได้รอดูเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องนะคะ ว่าตกลงแล้วบทตอนจบมันจะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีหลายๆท่านเลยเนาะที่คอมเมนต์มาถึงแอดหวานด้วยนะคะ ประมาณว่าเออแอดหวานเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันคล้ายๆกับเรื่องของคุณแตงโมเลยที่เสียชีวิตในที่เป็นข่าวของประเทศไทยนะคะ คือมันคล้ายกันตรงที่ว่ามันเอะทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมันเอะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แหมโชคดีเนาะที่แบบสังคมไทยเนี่ยแหละก็คือจุดดีก็คือก็คือถ้ามันเอะแล้วอ่ะมันถ้ามีคนเริ่มที่จะหาความจริงพวกเราก็สนับสนุนเขาจริงไหมล่ะเออเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ <laughs> หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ